คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาเล่น Joker Madness กันครับแต่ วันนี้เราจะมาด้วยเทคนิคการไล่ bet ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าเทคนิคนี้ ไม่ธรรมดามันคือเทคนิคปราบเซียนครับผมเอาละเริ่มต้นตอนโอ้โหแม่เจ้ามีอยู่100 บาทเอามี50 สตางค์มาด้วยเว้ยเฮ้ยโอเคทางมัน เดี๋ยวเริ่มต้นเราจะ bet ไปน้อยๆก่อนครับเริ่มต้นที่3 บาทนะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับไปเรื่อยๆปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอเค โอ้โหเริ่มมา big win เลยเหรออะไรวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับเริ่มมาแป๊บๆได้ไม่ถึง50 นาที big win แตกออกมาครับแบบนี้ได้มาทั้งหมด30 บาททั่วเลยนะท่านผู้ชมนะ หมุนต่อ ครับผมหมุนต่อหมุนต่อกดเข้าไปอีกยังไงซิตอนนี้เรามี121 บาทแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหไปกันยาวๆเลยนะไปกันยาวๆเลยจังหวะนี้ครับ มีไหมไม่มีไม่มีหมุนต่อครับยังไงครับ ปึ๊บยังไม่ได้อะไรนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่มีไหมไม่มีด้วยเอาดิโอ้โห ปรับ5 บาทครับผมท่านผู้ชมกดต่อไปยังไงครับ หมุนต่อปึ๊บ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 ได้ไหมไม่ได้ กดต่อไปอีกเอาว่ะเอาว่ะยังไงวะเอ้ยกลับมา3 บาทคืนครับ มันไม่ได้มันได้ยาได้เย็นยังวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไพ่แบบนี้ เปลี่ยนแค่2 อัน2 แบบเอ้ยเอาแต่ super win ครับผม เปลี่ยนไพ่แต่ super win ครับไม่ว่าจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนหมดผมบอกเลยว่า double mega win น่ะแต่นี่แม่งมันไม่เปลี่ยนโพดำไงมันก็เลยได้แค่ super win อย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ เอาว่าเราต้องลุยกันต่อไปอีกนะ แค่นี้มันยังไม่หนำใจมันยังไม่ ถึง200 บาทเลยอ่ะเราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้ท่านผู้ชมเราต้องลุยกันต่อไปอีกยาวๆเลยนะ เอ้ยยังไงยังไงปึ๊บไม่มีอะไรออกมาเลยนะ อะไรวะโอ้ เปลี่ยนไพ่ แล้วยังไงต่อไม่มีอะไรอีกโอ้ยทำไมมันแตกยากแตกเย็นไม่ใช่แตก มันก็ไม่ได้แตกยากขนาดนั้นท่านผู้ชมครับ มันก็ โอ้ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงดีวะทำไมวันนี้มันแปลกๆวะเนี่ยนี่ขนาดใช้ทีไล่ bet นะเนี่ยไม่ใช่ไม่เชิงกับไล่ bet หรอกคือ bet 3 บาทแล้ว bet 5 บาทแล้ว bet 3 บาทแล้ว bet 5 บาทท่านผู้ชมครับ แบบนี้มันจะงงบอกเลยว่ามันเป็นการสับขาหลอกล็อกหลบแบบดิจิตอลนะ เอาเด้ปึ๊บยังไงมีไหมไม่มีด้วย อะไรวะ กดไปอีกมันต้องมาจังหวะนี้มันต้องมาแล้วหรือเปล่า หมุนไปอีกมีไหมมีไหมแตกไหมแตกไหมตัว S ไอ้ big win แตกว่ะท่านผู้ชมครับ big win แตกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามา เอามา50 บาทแล้ว60 บาทแล้ว75 บาทตัวครับผมท่านผู้ชมครับ หมุนต่อไปอีกครับตอนนี้เรามาถึง200 บาทครับท่านผู้ชมครับเอาไงวะเอาไงวะมันจะถึง500ไหมวันนี้ขอสัก500จะได้หรือไม่500ต้องมาแล้วหรือเปล่าวันนี้ไม่มาไม่ได้ ไม่มาไม่ได้อย่างนี้ไม่มาไม่ได้ กดต่อไปครับยังไงครับยังไงครับมีไหมมีไหม นิ่งเหรอนิ่งเหรอ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยได้ไหม อ้าวเฮ้ยข้าวหลามตัด ข้าวหลามตัดไม่ได้เหรอวะเมื่อกี้ข้าวหลามตัดเอ้ยเปลี่ยนไพ่แล้วว่ะ เปลี่ยนแค่2แบบอีกแล้วท่านผู้ชมครับเปลี่ยนโพดำกับดอกจิกอะแล้วมึงจะเว้น ข้าวหลามตัดเอาไว้ทำไมมึงไม่เปลี่ยนไปให้มันหมดไปวะ บ้าหรือเปล่าเนี่ยดู300ครับเอ้ยน่าจะถึงเรียบร้อยครับผม500 บาท500 บาทเอ้ย663 บาทท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้มาซุปเปอร์เมื่อกี้460 บาทเลยนะเยอะอยู่นะเยอะนะปรับ bet 5 บาทครับผมท่านผู้ชมครับลุยกันต่อลุยกันต่อมาขนาดนี้แล้วเอาให้ถึง 1,000 กันไปเลยถึง 1,000 กันไปเลยนะ มีไหม ไม่มีเหรอปึ๊บปึ๊บได้ไหมไม่ก็ยังไม่ได้อีกเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยหมุนต่อไปอีกดิ ยังไงยังไงยังไงกันยังไงกัน กดต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้หรือไม่ ปึ๊บจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละมาไงครับยังไงครับรึบ ปึ๊บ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 ได้หรือเปล่าไม่ได้ว่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้ไหมก็ยังไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โห very good กันไปเลยหมุนต่อไปอีกปึ๊บปั๊บปั๊บตัว S 3 ตัว ก็ไม่มีอะไรโผล่ออกมาเลยนะครับจะรอเรือเยอะไปไหนเนี่ยโอ้ หมุนต่อไปอีกดิ big win big win mega win ไม่น่าไม่ เฮ้ยออกยากออกเย็นจังเลยเฮ้ยเหลือก็590 บาทครับทุกคนเหลือ590 บาทแล้ว หมุนต่อไปอีกครับมันต้องมาแล้วนะจังหวะนี้มันต้องมาแล้วกดเข้าไป จึ๊บได้ไหม ไม่ได้นะฮะจังหวะนี้มันยากเย็นซะเหลือเกินหมุนต่อไปครับทุกท่านครับ bet เพิ่มเอ้ยไม่ใช่ bet ลงเป็น3 บาทครับ ยังไงครับการสับขาหลอกครั้งนี้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันยาวๆไปเลยนะทุกท่านครับโอ้โหไม่มีอะไรออกมากันอีกเช่นเคยนะเฮ้ยตัว S เยอะแบบนี้อย่าบอกนะว่า big win super win ครับผมไม่ใช่แค่ big win อย่างเดียวนะมันออกมาเป็น super win เลยน่าจะได้ประมาณสัก 400-500 ดูทรงแล้วครับผมแบบนี้80 บาทเข้าไปแล้ว90 บาทไปจนถึง100 บาทจบอยู่ที่120 บาทเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห แจมว่ะแจมว่ะ กลับอยู่ที่600แล้วครับผม ไม่น่าจะถึง1เพราะตอนแรกเรามี100 บาทนะ100 บาทเองตอนนี้เล่นมาได้ถึง600 บาทแล้วท่านผู้ชมครับ น่าจะถึง 1,000 ไปวะขอสัก1,000ได้ไหมได้เปล่าได้เปล่า ได้เปล่า นี่มงลงด้วยเอาดิ10 บาทวะเฮ้ย13 บาทแน่เลย เฮ้ย15 บาทหรือเปล่าเฮ้ย15 บาทเป๊ะเฮ้ยเอาว่าเอาว่า หมุนต่อไป ปึ๊บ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 ยังไงที่ ไม่มีอะไรเลย ป้าบเข้าไป กดไปอีกดิอ้าวมันต้องมาแล้วแหละมันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ต้องมาแล้วเกินมาแล้วเกินมาแล้วเกินมาแล้ว หมุนติ้วกับทิวเขาได้หรือไม่เอามีโจ๊กเกอร์แดงออกมายังไง ยังไงแบบนี้ respin อ้าวออกมาแล้ว respin ทำไมเป็นแบบนี้เล่าทำไมแบบนี้เล่า big win หรือเปล่า ไม่มี ไม่มีแม้กระทั่ง big win mega win ไม่มีอะไรเลยแล้วจะออกมา respin ทำมะเขือเผาอะไรเนี่ยโอ้ ใช่เรื่องไหมนี่เฮ้ย โอ้ได้7.50 บาทเอง อะไรกันครับเนี่ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเอ้ย big win น่ะโอ้โห ไม่น่าจะถึงพันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ การสับขาหลอกแบบนี้น่าจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะท่านผู้ชมนะจบไปวันนี้ผมก็พอแล้วได้30เป็น700 บาทด้วยครับโอเค วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ